สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับธนดล วรรณพัฒน์นะครับนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสินค้าตัวใหม่นะครับ จากสยามคูโบต้านะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมก็คือรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ รุ่น DC เจ็ดสิบ จี Pro นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นอ่าเจ็ดสิบ ซีรีส์นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Pro ก็มีหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นอ่ารุ่น เจ็ดสิบ ที่เป็นรองกระสอบนะครับ หรือว่าอ่าเป็นรุ่นอุ้มนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นที่ติดแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไป วันนี้จะพามาดูเรื่องของการพัฒนาปรับปรุง หรือว่าเรื่องของโฉมใหม่มันจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยครับ ครับ อันนี้ก็คือในส่วนของหัวเกี่ยวก็ยังคงความเอกลักษณ์ของตัวรถเกี่ยวนวดข้าวของสยามคูโบต้านะครับ ก็คือในส่วนของล้อโน้มกับตัวหัวเกี่ยวนี้ก็คือทำงานแยกกันโดยอิสระนะครับ ไม่ว่าเราจะเกี่ยวข้าวล้มหรือว่าข้าวตั้ง เราก็สามารถปรับตัวล้อโน้มนี้ให้ ขึ้นลงได้ตามความต้องการของเรา เนาะขนาดความกว้างก็ของหัวเกี่ยวก็จะอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับ หรือว่า สองพันเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหัวเกี่ยวนะครับของเรามันจะเป็นลักษณะตัวใบเกลียวของตัว auger นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการล้มเพื่อ ส่งกำลังในการผลักดันข้าวเข้าสู่ช่องคอลำเลียงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ส่วนของฟันปลาที่อยู่ด้านล่างนะครับ เราจะเห็นเป็นฟันสีขาวๆนะครับ ที่เป็นฟันเฉียงๆนะครับ มีอยู่ตำให้มาสองตัวก็คือ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในเรื่องของกระจาย ต้นข้าวนะครับ กระจายฟางข้าวให้ ไม่ให้ข้าวมันเข้าไปเป็นกระจุก แล้วก็จะส่งผลให้กับข้าวติดตรงหัวเกี่ยวหรือติดที่คอลำเลียง นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้การทำงานได้อย่างราบรื่น นะครับ โอเค มาดูส่วนที่ ต่อมาเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปจะแนะนำตัวข้างบนนะครับ ก็คือในส่วนของการควบคุมต่างๆ ก็คือตัวนี้จะมีการปรับปรุงในด้านการควบคุมของหัวเกี่ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้ก็คืออยู่ในคันโยกเดียวกันหมดเลย โอเคครับ มาดูได้ ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็คือจากเดิมที่มันจะมีคันโยกสำหรับควบคุมล้อโน้ม ที่จะเป็นคันโยกขึ้นมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็คืออ่าเราตัดออกแล้วก็มาใส่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นคันโยกเดี่ยว ถ้าเราจะมองเรื่องของตัวนี้ก็คือ อ่ามองที่ตัว DC เก้าสิบสาม นะครับ หรือว่ารุ่น เก้าสิบสาม แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันโยกเดี่ยว DC หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันโยกเดี่ยว แต่ในตัวรุ่นเดิมของ DC เจ็ดสิบ เนี่ยก็คือ อ่ามันยังเป็นคันโยกที่เป็น อ่าคันโยกคู่อยู่นะครับ ทีนี้เราก็ปรับปรุงมาเป็นตัวใหม่ก็คือในรุ่นของโปรนี้นะครับทำให้อ่าเวลาเราควบคุมคันโยกอ่าล้อโน้มนะครับ เราก็แค่กดปุ่มอ่าตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวซูมดูนะครับ กรณีเราอยากให้ล้อโน้ม ยกขึ้นเราก็กดตรงนี้อยากให้ล้อโน้มวางลงก็กดตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ่าตัวนี้วางหัวเกี่ยวยกหัวเกี่ยวนี้อยู่ในคันโยกเดียว นะครับอันนี้ก็จะไม่ต้องมาพะวงกับไอ้คันโยกตัวล้อโน้มอะไรอีกเลย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่อมาก็คือด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้ก็คือแผงหน้าปัดที่ แผงหน้าปัดที่ทำงานได้อย่างชัดเจนนะครับสามารถแสดงผลนะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนสัญญาณไฟชาร์จสัญญาณแรงดันน้ำมันเครื่อง นะครับหรือว่า ตัวมิเตอร์แสดงรอบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นรอบต่อนาที นะครับมีสัญญาณไฟสกรูสองติดหรือว่าข้าวเต็ม นะครับพวกนี้ก็ ทำให้ชัดเจนเวลาทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูเลขชั่วโมงเพื่อการบำรุงรักษา เนาะทีนี้มาดูในส่วนของสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวสวิตช์ไฟฟ้าก็คืออกรณีเปิดไฟส่วนหน้ากรณีเปิดไฟทั้งคัน นะครับมีสัญญาณแต่นะ อ่า ตัวนี้นะครับเราดูได้ก็คือมันจะเป็นปุ่มเปลี่ยนฟังก์ชันระหว่างอยู่ที่ตัวหน้าปัดนะครับอลองซูมที่ตัวหน้าปัดอ่านี้ผมจะกดไปหนึ่งทีนะครับปึ๊บ นะครับอันนี้กดไปหนึ่ง โดยปกติเราเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมามันจะแสดงสัญญาณ ของ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แสดงระดับน้ำมันเชื้อเพลิงถ้าเรากดไปอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการแสดงระดับความร้อนของเครื่องยนต์ นะครับแค่กดปุ่มนี้นะครับเราก็จะดูได้ นะครับซึ่งในรุ่นเดิมก็ไม่มีเนาะตัวนี้เราก็พัฒนาขึ้นมาใหม่ นะครับอย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมอ่ะคันคลัตช์ขึ้นตู้นวดคันคลัตช์ขึ้นหัวเกี่ยวนะครับคันเร่งมือนะครับคันเกียร์หลักเดินหน้าถอยหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นคันเกียร์รองก็จะเป็นเกียร์อ่าเกียร์ช้าเกียร์กลางเกียร์เร็ว เนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของความปลอดภัย นะครับความปลอดภัยก็คือในส่วนของรุ่นที่เป็นรุ่นรองกระสอบก็คือถ้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ว่างนะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ว่างนะครับคันโยกขึ้นตู้นวดไม่ว่างรถก็สตาร์ทไม่ติดนะครับส่วนสำหรับรุ่นอุ้มนะครับหรือว่ารุ่นรุ่น G นะครับ จะเพิ่ม safety มาอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าคันปล่อยคลัตช์ นะครับตัวนี้คือคลัตช์ของตัวท่อลำเลียงข้าวนะครับ คลัตช์ปล่อยข้าวตัวนี้ไม่ว่างนะครับก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกัน อันนี้ก็คือป้องกันความเสียหายนะครับบางทีเราปล่อยข้าวโดยไม่รู้ตัว นะครับหรือว่าเกียร์ไม่ว่างแล้วเราสตาร์ทติดอย่างนี้เราก็ เกิดอันตรายได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือในส่วนที่ปรับปรุงใหม่นะครับทำให้การทำงานหรือว่าการขับขี่ของผู้ใช้งานมีความสะดวกขึ้น นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆดู วันนี้ผมพูดภาษากลางรู้สึกจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ <laughs> อ่าโอเคครับ อีกตัวหนึ่งอยากให้ดูก็คือในส่วนของการบำรุงรักษาเรื่อง อ่าระบบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เราได้ปรับปรุงตัวแผงหม้อน้ำใหม่ นะครับ ปรับปรุงตัวปรับปรุงตัวแผงหม้อน้ำใหม่ก็คือคีบหม้อน้ำนะครับ ด้านใน นะครับ คีบหม้อน้ำด้านในจะเป็นคีบหม้อน้ำใหม่นะครับ ที่มีความแข็งแรงและ กว้างขึ้นนะครับ เวลาเราเป่าฝุ่น หรือว่าเวลาเราล้าง เวลามีฝุ่นมาติดเยอะๆ มันจะส่งผลปัญหาเรื่องของ ความร้อนของเครื่องยนต์ขึ้นสูง นะครับ ตัวนี้เราก็ ทำให้สามารถทำความสะอาดได้อย่างได้อย่างง่ายดาย แล้วก็กรณีที่ฝุ่นไม่ได้ใหญ่มาก มันก็จะวิ่งผ่านไปได้ง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยลดปัญหาเรื่องของความร้อนได้นะครับ ส่วนเรื่องของ ตัวช่วงล่างนะครับ ปิดไว้ก่อน เรามาดูช่วงล่างนะครับ ส่วนตัวช่วงล่างก็ยังมีความแน่นหนาแข็งแรงนะครับ มีความทนทานสูงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้วยลูกกลิ้งข้างล่างนี่ห้าลูก แล้วก็ลูกประคองข้างบนอีกหนึ่งลูก นะครับ ด้วยแท็กความกว้างประมาณห้าสิบห้าเซน นะครับ ตัวนี้ก็กระจายแรงกดได้ดีนะครับ รถก็ลุยหลุมได้ดี ยังเหมือนเดิมครับ น้ำหนักก็ประมาณถ้าเป็นรุ่นอุ้มก็ประมาณสามตันนิดๆนะครับ ประมาณสามตัน สามสิบกิโลประมาณนี้นะครับ ส่วนรุ่นรองกระสอบก็ประมาณสามตันถ้วน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องในการบำรุงรักษาไม่ว่าเราจะเข้าไปตรวจเช็คอะไรเราก็จะง่าย สามารถเปิดถังได้ด้วยนะ วันนี้ไม่เปิดถังให้ดูนะครับ วันนี้ทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกับตัวรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่น DC เจ็ดสิบ มา มาระยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะ ส่วนวันนี้ก็คือเรามาปรับปรุงรุ่นขึ้นมาเป็น DC เจ็ดสิบ Pro เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเราก็เลยอยากมาเล่าให้ฟัง นะครับ โอเค ขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ถึงแม้ว่าคนที่ไม่เคยใช้งานนะครับ หรือว่าคนที่ไม่เคยไปอบรมมา จากตัวที่คูโบต้าทำมารุ่นนี้นะครับ เขาก็จะให้ตาราง ตารางเรื่องการรักษามาค่อนข้างจะครบนะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลการหยอดน้ำมันการอัดจระบีอะไรต่างๆ หรือว่าการปรับตั้งสายพานจุดต่างๆนะครับ สายพานเส้นไหนมีความตึงอยู่ที่เท่าไหร่ที่เหมาะสมนะครับ เราก็ เราเราเราก็ให้มาหมดเลย สายพานเบอร์อะไรความตึงอยู่ที่เท่าไหร่มิลลิเมตรถึงจะเหมาะสมอะไรพวกนี้ นะครับ มือใหม่ก็ขับได้ มือใหม่ก็ดูแลได้นะครับ อันนี้ง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเราอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง อ่าตรงนี้ครับ ตรงนี้คือช่องสำหรับถอดตรวจเช็คบำรุงรักษาประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คความตึงของโซ่ หรือว่าตรวจเช็คว่ามีฟางข้าวไปพันที่คอไหมนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากก็คือมีความ กว้างนะครับนี่โอเค ตัวนี้มีความกว้างนะครับ กรณีข้าวมาติดอะไรพวกนี้นะครับ จะทำให้ชิ้นส่วนเสียหายนี้เราก็สามารถถอดซ่อมบำรุงหรือแก้ไขอะไรได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งไอตัวแผ่นกันฟางข้าวติดคออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ตอนนี้เราใช้งานไปเรื่อยๆ แผ่น แผ่นตัวกันฟางข้าวพันคอมันจะสึก เราก็สามารถถอดปรับตั้งหรือถอดเปลี่ยนได้ ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ก็ปิดด้วยวิธีที่ง่ายดายนะครับใช้สกรูขันก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พัฒนามาก็คือเราเพิ่มความยาวของตัว ตะแกรงร่อนข้าวนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ โอเคนี่เปิดง่ายครับ แต่ว่าต้องล็อกด้วย โอเคครับ อันนี้เป็นตะแกรงชั้นที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวตะแกรงที่จะเป็นตัวตีข้าวออกจากรวงเนาะ ส่วนเมล็ดข้าวก็จะร่วงลงมานะครับ เมล็ดข้าวร่วงลงมาที่ตะแกรงด้านล่าง มืดไหมครับ ก็จะพอมองได้เนาะ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงฟันปลานะครับ สามารถปรับได้สี่ระดับนะครับ จุดปรับก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะอยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นตะแกรงลักษณะเป็นตะแกรงย่างปลานะครับ อยู่ข้างล่าง เราก็จะมีแถมในชุดของตัว เนี่ยตะแกรงย่างปลาตรงนี้ เราก็จะมีแถมตัวที่มันมีเป็นเขาเรียกว่าตาถี่ขึ้นก็คือประมาณ สิบสามมิลลิเมตรให้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวปรับตั้งของคีบฟันปลานะครับ ถ้ากรณีมีสิ่งเจือปนเยอะเราก็ปรับให้มันปิดลง นะครับ แต่ถ้ากรณีมีข้าวออกไปข้างหลังเยอะเราก็เปิดให้มันกว้างขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะสภาพแวดล้อมของข้าว บางที ความชื้นเยอะเราก็ต้องเปิดกว้างหน่อยนะครับ ความชื้นน้อยเราต้องการข้าวคุณภาพดี ต้องการข้าวสะอาดนะครับ เราก็ ปิดลงหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่เปลี่ยนแปลงก็คือในส่วนของโครงสร้างของตะแกรงร่อนข้าวเนี่ยครับ เราเพิ่มความยาวขึ้นเพื่อให้เพื่อให้ร่อนข้าวได้สะอาดขึ้นก็คือเพิ่มประมาณ เก้าสิบมิลลิเมตร นะครับ เราจะ ถ้าเราสังเกตดีๆก็คือมันจะยาวกว่ารุ่นเดิมนะครับ อันนี้ก็คือประสิทธิภาพในการเกี่ยวข้าวได้สะอาด นะครับ โอเค ในส่วนของตัว DC เจ็ดสิบ Pro นะครับ เอออีกอย่างหนึ่งเกือบลืมนะครับ ก็คือ อ่าเรามีเซ็นเซอร์กันน้ำมันล้นนะครับ กรณีเราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเราเปิดสวิตช์กุญแจไว้นะครับ พอน้ำมันใกล้จะเต็มนะครับ พอน้ำมันใกล้จะเต็มมันก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับ ให้เราอ่ารีบมาปิดน้ำมัน นะครับ ไม่ปล่อยให้น้ำมันจนล้นนะครับ อันนี้ก็จะลดความสูญเสียน้ำมันจากช่วงเวลาที่เราเติมได้ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงฝาปิดถังเติมน้ำมัน อ่าตัวนี้นะครับเราป้องกัน แก้ปัญหาเรื่องหนึ่งน้ำมันหายนะครับสองฝาน้ำมันหายกรณีที่คนขับ ปิดฝาแล้วปิดฝาไม่สนิทขับขับไป ปรากฏว่าฝาน้ำมันหายนะครับหรือว่าเราโดนขโมยน้ำมัน นะครับตัวนี้เราสามารถใส่แม่กุญแจแทนได้ นะครับ เราซื้อลูกกุญแจมาคล้องปั๊บแล้วก็ ใส่แม่กุญแจได้เลยนะครับส่วนตัวนี้โรงงานก็คือใส่เป็นพินล็อกมาให้ ครับผมก็ขอสรุปในการปรับปรุงพัฒนาสำหรับรุ่นรถเกี่ยวนวดข้าว DC เจ็ดสิบ Pro นะครับไว้ก็คือหนึ่งก็คือการพัฒนาคันโยกนะครับจากที่เป็นสองคันโยกควบคุมหัวเกี่ยวให้เหลืออยู่คันโยกเดียวนะครับอันนี้ก็ทำให้ความคล่องตัวในการทำงานของผู้ขับขี่นะครับมีความคล่องตัวสูงขึ้นนะครับการเก็บเกี่ยวอะไรก็จะมีคุณภาพขึ้นนะครับอย่างที่สองก็คือการออกแบบครีบหม้อน้ำใหม่นะครับอันนี้ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับในส่วนที่สามก็คือการออกแบบตัวแผงหน้าปัดนะครับเพิ่มเติมก็คือให้มี ให้มีเกจวัดระดับหรือว่าสเกลดูระดับความร้อนของเครื่องยนต์ได้นะครับก็คือเปลี่ยนจากระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นระดับความร้อนด้วยการแค่กดแค่ปุ่มเดียว นะครับแล้วก็ในส่วนที่สี่ก็คือในส่วนของการขยายนะครับการขยายความยาวของตะแกรงร่อนนะครับของตู้นวดนะครับอันนี้คือเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการคัดแยกเมล็ดข้าวให้สะอาดมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนที่สี่ก็คือป้องกัน ฝาน้ำมันหล่นหายหรือว่าป้องกันโดนขโมยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอันนี้เราก็ใส่ตัวล็อกฝา ป้องกันน้ำมันหายได้ด้วยนะครับอันนี้เราสามารถซื้อแม่กุญแจมาใส่ได้นะครับป้องกันได้ โอเคครับสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าว DC เจ็ดสิบ Pro นะครับที่เราเห็นกันชัดๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับหจก.ราชาแท็กเตอร์นะครับผมธนดล วรรณพัฒน์ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ